ซี บี อาร์ พันตัวนกแก้วอะใช่แหละ อุดกระจก
ของ อาร์ สิบห้า
ของ อาร์ สิบห้า ท่อเป็นท่อ เอส ซี
ตัวนี้หกร้อย
หกร้อย ท่อ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ วันนี้เรามาอยู่หน้ารถ ซี บี อาร์ พันตัวนกแก้วอะใช่แหละ วันนี้ก็จะมารีวิวคันนี้
So I thought it only fair, under the circumstances, to give them a little hint.
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ส่งรายงานส่งครูไอ้เหี้ย อ่ะ พูดถึงรายละเอียดรถคันนี้ เริ่มจากสีรถก่อน ปกติสีรถไม่ใช่คันนี้ ไม่ใช่สีนี้ใช่ไหม
ใช่
ปกติมันจะเป็นสีดำเดี๋ยวขึ้นรูปให้ ปัง สีคันนี้ก็จะเป็นสีดำแต่ทำสีใหม่กับล้อ ล้อก็จะเป็นสีอะไรฮะ เขาเรียกสีอะไร
เขาเรียกว่าล้อม่วงเหรอ ม่วงม่วงอะไรวะ
<laughs>
ม่วงแก้ว
ม่วงแก้ว ทำทำทั้งหมดนี้เท่าไหร่ หมดนี้เท่าไหร่
หกพันครับ
หกพันรวมรวมสีรถรวมล้อ
ใช่ครับ
โอ้หกพันก็ใช้ได้นะ ราคา ต่อไปจะเป็นเรื่องข้างหน้า ข้างหน้าก็จะเป็นอุดกระจก คือต้องบอกต้องบอกก่อนว่ารถคันนี้ไม่ได้ไม่ได้ซื้อมือหนึ่งนะบอกได้อยู่เนาะคันนี้ได้มือสองมา ราคาขอไม่บอกแล้วกัน เดิมๆของรถที่ซื้อมามีให้อย่างนี้เลยไหม
เดิมๆมีให้มาก็มีแค่ชิว
เดิมๆ มีชิว แปลว่าพวกราคาอย่างนี้ก็บอกได้อยู่เนาะ ก็เริ่มจากอุดกระจก อุดกระจก ซื้อมา
ของ อาร์ สิบห้า
ของ อาร์ สิบห้า ของ อาร์ สิบห้า ด้วยแปลงมา
ใช่ All New อาร์ สิบห้า
อ๋อ
สามร้อย
สามร้อย แล้วก็ชิวก็จะมากับรถอยู่แล้ว
ชิวมากับรถแต่ Lazada ขายอยู่สามร้อย
อืม อืม อ่ะ พูดถึงคอนโซลหน้า คอนโซลหน้า
ตัวหน้า
คอนโซลหน้ามีอะไรมั่ง
มีกุญแจ
มี มีกุญแจ ใช่ มันมีกุญแจทุกคันอยู่แล้ว
เออใช่
ใช่ มี <laughs> พูดถึง อ่า พูดถึงมือเบรก มือเบรก อ่ะ มือเบรก มือเบรกนี่คือซื้อมาเท่าไหร่
มือเบรกพันเก้า
พันเก้าเนาะ
เป็นปั๊มมาดีลีน
อืม
เบอร์สิบเจ็ด
โอเค อืม ก็กระปุก กระปุกนี่มากับรถหรือเปล่า
กระปุกแบมโบ้แท้ห้าร้อย
ห้าร้อย โอ้โห <laughs> มือมือคัด
มือ
มือคัด
มือคลัตช์เป็นมือคลัตช์เดิมแต่มันใส่ก้านอันซีต้าป่ะเออซีต้า
อืม ได้มา
อันนี้ติดรถติดรถ
อ๋อ ติดรถ โอเค ก็รถคันนี้ไม่มีอะไรเยอะ ก็มีนิดหน่อย อ่ะ เกียร์โยง เกียร์โยงนี่คือมากับรถใช่ไหม
เยยงก็มากับรถ
โอเค เกียร์โยงมากับรถนะฮะผู้ชม
สภาพเน่าเลย
ไม่เน่าฮะไม่เน่า ใครอยากได้ยินเสียงแบบเวลาดันก็ไปดูคลิปที่แล้วเอาได้พูดถึงเรื่องท่อนี่ท่อเป็นท่อ เอส ซี ใช่ได้มาราคาเท่าไหร่ฮะ
ตัวนี้หกร้อย
หกร้อยท่อต้องบอกว่าท่อไม่แท้นะแต่ว่ามันใช้ได้เหมือนกัน
หกร้อย
มันแล้วแต่คนใช้จริงๆ
ท่อหกร้อยทำคอเจ็ดร้อย
อืม
เป็นคอสองจุดเจ็ดนิ้ว
อืมอ่าพูดมาได้สักพักแล้วขอฟังเสียงหน่อยแล้วกัน
โอ้มันลุกกุย
<laughs>
จะติดบ้าล่ะ
เป็นไงติดด้วยนะท่านผู้ชม อ่าฟังชัดๆฟังชัดๆ โอเค นี่คือประสิทธิภาพหกร้อยบาทนะฮะมันก็ดังใช้ได้
เฮ้ย เดี๋ยวไฟท้าย
เอาเหรอเออไฟท้ายไฟท้ายคือยังไงเอ่ยทำมา
ไฟท้ายมี
ไฟเลี้ยวในตัวปะ
ไฟเลี้ยวในตัวแล้วก็มีไฟฉุกเฉินในตัว
อืม เนี่ยไหนไหนขอเปิดดิ
ติดปะวะ
ติดติดติด
อันนี้ไฟฉุกเฉิน
เออ อืมซ้ายขวาโอเคทำมาเท่าไหร่เอ่ย
ก็ติดรถอะครับ
แล้วก็ติดรถด้วยก็ติดรถนะฮะท่านผู้ชมใช่ไหมฮะ รถปีศูนย์เก้าเนาะ
ใช่
ซี บี อาร์ พันพูดถึงความแรงก็ไม่ต้องพูดถึงแรงอยู่แล้วตัวพันแรงก็ R6 เยอะเออ
ห้าสิบห้า
คลิป อาร์ สิบห้า ที่ไหนไม่ใช่เดี๋ยวกูซื้อจักรยานเลย พูดถึงการกินน้ำมันการใช้ชีวิตลำบากไหมการใช้ชีวิตแบบขับในเมืองอย่างงี้
ลำบาก
ลำบากเลยเนาะตัวพันอย่างงี้เออ
ร้อน ร้อนเร็วนี่ตรงนี้ยิ่งร้อนเลยเนี่ย
ใช่ตัวข้างนี้เนาะ
โครง นี่ยังร้อนอยู่เลยเนี่ย
อืมจริง
ร้อนมาก
แล้วก็อัตราการกินน้ำมันเป็นไง
อัตราการกินน้ำมันคิดว่าเปลืองมากในการใช้ชีวิตประจำวัน
ไม่ต่างกับ R6 จริง
สามสิบ โล เติมห้าสิบบาทมั้ง
อืม
เออแค่นั้นแหละ
ก็ขับแป๊บเดียวเอาง่ายๆเติมร้อยหนึ่งขับวันหนึ่งนี่หมดปกติถ้าเป็นรถเล็กนี่ก็เติมเติมร้อยหนึ่งนี่เกือบอาทิตย์
อืม
ใช่จริง เออข้อดีข้อเสียข้อดีคันนี้คือ
ขับ ขับมัน
เออจริง ก็บิ๊กไบค์อะขับมันตลอดสีท่อสี่สูบ
ขับมันยกล้อง่าย
ยกล้ออะไรกันด้วยสายยกนะครับแกสายยกนะครับ
เข้าโค้งเข้าโค้งสบาย
มันก็ใช่แหละสไตล์
แต่ถ้าเกิด
สไตล์รถสปอร์ตจริง
ข้อเสียนะที่เจอมาก็
เมื่อกี้เลย
ดูสิ
สวิตช์สตาร์ทเมื่อกี้ก็มันเป็นมันเรื่องปกติอ่ะอาจจะเป็นเพราะแบตมั่งอย่างงี้ไม่ไม่ได้เปลี่ยนอย่างงี้ไม่ค่อยได้ขับอย่างงี้
นั่นแหละมัน ข้อเสียก็ถ้าขับไปนานๆมันก็เมื่อยเนาะ
ใช่ข้อแรกคือเมื่อยเป็นทุกคนจริง
เมื่อย ปวดขา
ขนาดได้ขนาดผมได้เอาผมมาแรกคล่อมไปปุ๊บนี่ขับไปดี ปวดหลังชิบหายจริง
ขาด้วย
ใช่ร้อนขาจะบอกให้บางคนเวลาขับรถอ่ะ บางรุ่นนะท่อ เนี่ยเห็นปะตรงพักเท้ากับท่ออย่างเงี้ยมันจะใกล้กันมาก หลายคนน่าจะหลายคนอันหนึ่งในนั้นก็มีคันเนี้ยที่ว่าขาจะโดนท่อใช่เต็มเต็มก็ให้ระมัดระวังเวลาขับรถแค่นี้พอพูดถึงก่อนหน้านี้เคยขับตัวหกห้าศูนย์ใช่ไหม
อาร์ สิบห้า ก่อน
เอาเหรอ อาร์ สิบห้า ก่อนเหรอ
อาร์ สิบห้า คันนู้นอ่ะ อาร์ สิบห้า คันนู้น
ไม่ใช่คันนั้นไม่ใช่คันนั้นคือ
อาร์ สิบห้า ตัว เจนสอง วีสอง
อืม
อ่ะ
เดี๋ยวข่าวว่าจัดเต็มเลยนี่
ใช่ แล้วก็ล้ม แล้วก็ขายซะ
อืม เราเคลมเราขายซากเราก็เลยไม่ได้ถ่ายอาจจะมีรูปเก่ามั่งเดี๋ยวจะขึ้นให้ดู
ต่อไป หกห้า ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ
เอออันนี้ก็เลยมีรูปนะปัง
ตัว ซื้อรถมาสองอาทิตย์กูแต่งไปห้าหมื่น
หมดฮะ
แล้วก็
กินมาม่ายาว
ขาย
แล้วก็ขายกินแล้วก็มาเป็น
ขาย ขายได้ราคาเก้าหมื่น
อืม
อืม เก้าหมื่นนะ แล้วก็ขายของห้าศูนย์เพื่อมาเอาคันนี้
โอเคเป็นคันนี้คันนี้นี่หมดรวมๆนี่เท่าไหร่
รวมๆแม่งมีแต่ค่าซ่อมวะ
อืมส่วนใหญ่เป็นค่าซ่อมมันเป็นเรื่องปกติของรถปีเก่าอยู่แล้วมันก็ต้องมีเก็บรายละเอียดกันบ้างใช่
โดน โดนค่าซ่อมลูก ลูกปืนล้อหน้า
อืม
หกร้อยห้าสิบ
อืม
แต่ซีลโช้คยังไม่เปลี่ยนเลยอะ
ใช่เป็นเพราะสายยกนะฮะสายยกก็ระวังกันนิดนึงฮะโช้คแตกไปแล้วข้างนึงสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ส่วนช่องทางติดต่อรีวิวรถคันนี้เจ้าของรถขึ้นปังนั่นแหละโอเคใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปหน้าใครอยากให้รีวิวรถตัวผมเองอย่าลืมคอมเมนต์มา
กดดิสไลค์มา
ไม่ต้อง dislike นั่นแหละใครที่ชอบนะฮะเจอคลิปใหม่คลิปหน้าฮะไป
So I thought it only fair, under the circumstances, to give them a little hint.